สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ มีใครที่จำคุณครูของเราได้ไหมคะ เขาเนี่ยจะมีชื่อในเกมว่าจีโร่นะคะ หรือว่าเป็นคุณครูผู้ชายที่เขาเนี่ยจะสอนเราอยู่ในห้องเรียนนะคะ คือปอก็คือแบบเข้าใจว่าตัวละครทุกตัวในเกมซากุระนะคะ จะต้องต่างมีบ้านมีห้องเช่าเป็นของตัวเองนะคะ วันนี้นะคะปอจะไปสะกดรอยตามคุณครูจิโร่ค่ะว่าเขาเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหน จะเป็นบ้านหรือว่าเป็นห้องเช่านะคะ ในเกมซากุระเนี่ยมันจะมีบริเวณนะคะที่เป็นห้องเช่าแล้วก็ที่เป็นบ้านทาวน์เฮาส์นะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยลืมไปหรือยังนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวปอจะพาไปดูนะ ก็คือตรงหลังโรงเรียนนะคะ จะมีคอนโดตึกขนาดใหญ่ค่ะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ มันก็คือมีแค่บางคนเท่านั้นนะคะ ที่เขาเนี่ยเดินกลับมาที่นี่นะคะ หนึ่งในนั้นนะคะก็คือคุณครูคันจิโร่ค่ะ เวลาหลังเลิกเรียนนะคะ เขาไม่ได้กลับมาที่นี่ค่ะ ปอเนี่ยก็เลยกำลังคิดว่าแล้วบ้านของคุณครูเนี่ยเขาไปอยู่ตรงไหนนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่นะคะจะเป็นบ้านเช่าของคนในเมืองเนาะ เอาเป็นว่าวันนี้ปอขอเจาะจงนะคะ เป็นคุณครูคันจิโร่ก็แล้วกันนะคะ มาดูว่าวันนี้ความลับของคุณครูเนี่ยจะถูกเปิดเผยหรือเปล่านะจ๊ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ไม่รู้ว่าตอนนี้นะคะ คุณครูเนี่ยจะยังอยู่ในห้องเรียนหรือเปล่านะคะแต่คือปอเนี่ยได้ทำการนะคะ หยุดเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆหวังว่าคุณครูจะยังอยู่นะคะ เฮ้ย นั่นไง ยังอยู่นี่นะ นั่นแหละ นั่นแหละ คุณครูคนนี้เลยค่ะ ที่ปอเนี่ยหมายถึงนะคะ คือปกติของตอนเช้าเนี่ยเขาจะมาสอนห้องเรานะคะ เป็นวิชาแรกค่ะ ปอจะเข้าเรียนนะคะ ตามปกติเนาะ แล้วก็จะมารอดูว่าหลังเลิกเรียนเนี่ย คุณครูเขาจะไปที่ไหนนะคะ ก็อยากจะรู้มันนานเหลือเกินค่ะ เผื่อว่าบ้านของคุณครูเนี่ยจะเป็นคฤหาสน์แสนหรูหรือเปล่า <laughs> สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
นี่โมเอจัง วันนี้เธอมาลงเรียนสายอีกแล้วนะต้องให้ฉันหักคะแนนใช่ไหม
ขอโทษค่ะ หนูมาแล้วค่ะ สัญญาว่าพรุ่งนี้จะมาเช้าๆเลยจ้า มาดูซิว่าวันนี้เนี่ยเรามีการบ้านเยอะหรือเปล่า เมื่อคืนนี้เนี่ยดีนะที่เราเนี่ยทำเสร็จแล้ว วันนี้ก็เลยชิวๆเลยแหละ เอาล่ะ ในที่สุดเราก็ถึงเวลาเลิกเรียนแล้วนะคะและตอนนี้เลยค่ะเรากำลังสะกดรอยตามคุณครูนะคะว่าเขาเนี่ยจะกลับบ้านเดินไปทางไหนนะคะนี่โมยจังระวังนะเพื่อนอย่าให้อาจารย์เนี่ยรู้เชียวนะว่าเธอเนี่ยแอบตามกลับบ้านไปนะรู้แล้วค่ะไม่ต้องห่วงนะคะยังไงเนี่ยเราไม่ถูกจับได้แน่นอนค่ะไปเร็วไปเร็วค่อยๆไปนะเพื่อน เอ้าเดี๋ยวคุณครูหายไปไหนแล้วเนี่ยหูยเดินเร็วชะมัดเลยไอเราเนี่ยก็ย่องสุดชีวิตเลยนะคะอยู่ไหนนะ ค่อยๆย่องไปเด้อทุกคนฉันเนี่ยกลัวโดนจับได้มากเลยเฮ้ยนั่นไงเจอแล้ว อะไรอะทำไมคุณครูถึงไปยืนตรงนั้นล่ะคือคุณครูเนี่ยไม่ได้ออกจากโรงเรียนเลยนะคะแต่เขาเนี่ยเดินมาตรงนี้ค่ะเอ๊ะ คือเหมือนว่าตรงนั้นเนี่ยจะเป็นห้องสำหรับคุณครูจิโร่เลยนะคะเพราะว่าหน้าห้องเนี่ยมีข้อความเขียนชัดเจนเลยนะคะอ้าวอย่างนั้นก็แปลว่าคุณครูเนี่ยมีบ้านอยู่ในโรงเรียนหรอเอ๊ะ หรือว่าจะเป็นแค่ห้องเช่าห้องพักของคุณครูหรือเปล่าอยากเห็นจังแบบนี้ต้องเข้าไปดูแล้วงั้นก็แสดงว่าคุณครูจิโร่เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ข้างนอกโรงเรียนหรอเนี่ยแต่ว่าเขาอาศัยอยู่ในโรงเรียนค่ะไปค่ะตามต่อเลย เฮ้ยคุณครูหายไปแล้วค่ะเดี๋ยวนะ เอ้าเมื่อกี้นี้เนี่ยเขายังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะคะเอหรือว่าเราจะต้องทำบั๊กเข้าไปด้านในแน่ๆเลยทุกคน ไม่ได้การแล้วอย่างนี้ต้องรีบไปแล้วค่ะนำเบาะนั่งสีเขียวออกมาได้เลยนะคะ มาค่ะมาค่ะเราก็ทำการ เข้าไปด้านในเลยค่ะทุกคนต้องรีบไปค่ะ เดี๋ยวจะตามคุณครูไม่ทันนะคะเฮ้ยอะไรอ่ะ เหมือนว่าตรงนั้นเนี่ยจะมีลูกศรบอกทางอยู่เลยนะคะอะไรกันเนี่ย เอ้านี่ทุกคน <laughs> เดี๋ยวนะคือเรามาโผล่ตรงนี้อ่ะ เอ้า แล้วเราจะทะลุกำแพงมาเพื่ออะไรคะเนี่ยห้อง202หรออย่าบอกนะว่าคุณครูจิโร่เนี่ยเขาอาศัยอยู่ในห้องนี้แน่ๆเลยทุกคนก๊อกก๊อกก๊อก ขออนุญาตนะคะคุณครู อุ๊ย เอ้า นั่นมันรุ่นพี่นี่นา เอ๊ะเดี๋ยวนะ ทำไมรุ่นพี่ถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ อุ๊ยว่าแต่ ห้องที่เนี่ยดูดีมากๆเลยนะคะ เอาดีเอาดี มีห้องแบบนี้ในโรงเรียนด้วยเหรอเนี่ย พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยบอกเลยว่าห้องนะคะสวยมาก ดูอบอุ่นสไตล์มินิมอลนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นห้องน้ำเหรอ ว้าว ตกแต่งได้เรียบง่ายนะคะ คือเหมาะสำหรับอยู่คนเดียวมากๆเลยแหละ แล้วก็ตรงนี้เลยค่ะ เป็นโซนห้องครัวนะคะ อุ้ยทำดีมาก อุ้ยสงสัยคุณครูจีโร่จะชอบกินไวน์นะคะ เพราะว่ามีขวดไวน์แล้วก็มีแก้วไวน์เต็มเลยนะคะ นี่รุ่นพี่มาทำอะไรที่ห้องของคุณครูจีโร่เนี่ย อ้าวมอยจัง มาได้ยังไงเนี่ย นี่เธอแอบตามคุณครูมาใช่ไหมเนี่ย โถเอ้ย ไอ้ฉันเนี่ยนะ อุตส่าห์เก็บเรื่องเนี้ยไว้เป็นความลับตั้งนานน่ะ แล้วทำไมต้องเก็บเป็นความลับด้วยล่ะ เอ้า ก็ฉันจะได้มานั่งเล่นที่นี่คนเดียวยังไงล่ะ อ๋อ คือปกติแล้วเนี่ย คุณครูจิโร่นะคะ ก็จะให้นักเรียนที่รู้เนี่ยมานั่งเล่นที่นี่ได้นะคะ ดีจังเลยอะแล้วดูนี่สิ ห้องของคุณครูเนี่ยน่าอยู่มากเลยอะแล้วดูนี่นะ วิวด้านนอกเนี่ยเห็นโรงเรียนทุกชั้นเลยอะดีมาก แล้วคือมีตู้เย็นอย่างใหญ่เลยอะพอมองตอนเย็นเนี่ยนะ เป็นวิวที่สวยมากๆเลยนะคะ ท้องฟ้าก็สวย โอ้ลดนะ แหมคุณครู มีห้องอยู่ที่นี่ ก็ไม่บอกหนูเลยนะคะเนี่ย
อ้าวมอยจังว่าอย่างไงจ๊ะนี่เธอแอบตามฉันมาเหรอเนี่ยเฮ้อ <laughs> ฉันเนี่ยมีห้องเช่าอยู่ในโรงเรียนเนี่ยมาหลายปีแล้วล่ะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะนักเรียนเนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครรู้หรอกนะเป็นไงล่ะห้องนี้เนี่ยคุณครูเป็นคนออกแบบเองด้วยนะสวยใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ เป็นห้องที่น่าอยู่มากเลยนะคะคุณครู และนี่ก็น่าจะเป็นโต๊ะทำงานของคุณครูนะคะ อุ้ยเป็นระเบียบมากๆเลยอะหนูจะบอกว่าสไตล์การตกแต่งห้องนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครูมากๆเลยนะคะ
อ๋อขอบคุณนะจ๊ะมอยจัง ก็เธอเนี่ยอย่าบอกใครล่ะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวนักเรียนเนี่ยจะแห่กันมานั่งเล่นห้องฉันน่ะ
คือปอคิดว่าถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยน่าจะสวยมากกว่านี้นะคะทุกคน นี่ไง ก็คือในห้องเนี่ยดูสว่างขึ้นมากๆเลยนะคะ และนั่นคือวิวด้านนอกค่ะ ยิ่งสวยขึ้นทันทีเลยล่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ชอบอพาร์ตเมนต์ของคุณครูจีโร่กันไหมเอ่ยสำหรับปอแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างชอบมากๆเลยนะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะสามารถมาเที่ยวเล่นห้องของคุณครูจีโร่ได้นะคะ เดี๋ยวปอจะแปะ ID ไว้ให้เหมือนเดิมเลยนะคะ เป็นห้องที่สวยมากๆเลยนะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปในวันนี้กันนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ปอกันเยอะๆด้วยนะ คลิปหน้าปอจะมาทำอะไรนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน